สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
วันนี้อันนี้คันที่สองของวันกันแล้วนะครับ
ใช่ คันนี้น้องเตรียมที่จะไปส่งมอบที่ระยองใช่ไหม
โอ้โหวันนี้ก็จะมาเป็นลูกของกระบะสายซิ่งนะครับสี่ประตูเตี้ยหน้าหล่อมากๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ กับคันนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆนะคะ กับตัวไทรทันอ่าตัวเตี้ยเนาะเป็นตัว GLX นะคะเกียร์ธรรมดา
อ่า ครับ
ห้า สปีด สีขาวแบบนี้ราคา
แสนแปด
หกแสนแปดหมื่นสองพัน
อ่า
บาท
นะครับถ้าสีอื่นเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับนี่นะครับแล้วแน่นอนนะครับโปรเราก็พิเศษจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ
อ่า ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับซึ่งอันนี้คือ
โอ้โห
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เราช่วยให้ลูกค้าใช้เงินออกไว้แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วก็แต่งทั้งคันให้แบบนี้เลยด้วยนะครับ
โอ้ ก็คือคุ้มค่ามากๆนะคะ
อ่า
เป็นเรทที่ผ่านง่ายดอกเบี้ยไม่แพงด้วยนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็นี่นะครับ
เริ่มด้วย
โดยต้องที่แต่งเริ่มต้นนะครับถึงจะแต่งไม่ได้เยอะมากนะเรียบหรูดูดีนะครับจะมีโลโก้ไทรทันสปอร์ตสีดำเงา
ค่ะ อ่า อ่า ลูกค้าเลือกเป็นดำเงาเนาะ
นะครับ อ่านี่ลูกค้าสั่งเลยลูกค้าอยากได้แบบนี้เองนะครับน่ี่นะครับ
ดูแบบ ดูหล่อเลยใช ค่ะ ถัดมานะคะก็จะต้องเป็นตัวล้อแม็กพระเอกของเราเลยนะคะตัวนี้เป็นแม็กรุ่นไหนคะ
ใช่ ครับ เป็นล้อของตัว เอส วัน นะครับ เอส วัน เอฟเอฟ
อืม
นะครับนี่อ่านตามชื่อเลยนะครับเพราะเราจะมีส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับว่าอยากได้แบบไหนเนาะลูกค้าก็เลือกแบบมานะครับเป็นแบบนี้มาเลยนะครับล้อตัวนี้
ค่ะก็คือเป็นแบบ อ๋อ อืม ใช่แล้วก็ ระบุสีตัวครอบดิสด้วยว่าอยากได้เป็นสีเหลือง
ใช่ ซึ่ง ลูกค้าต้องการสีเหลืองเราก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะ
อืม โอ้ ค่ะดูลงตัวมาก
ก็คือบอกเลยว่าเปลี่ยนให้นะครับเพราะจริงๆล้อเดิมมันมันแค่สิบค่ะสิบหกนิ้ว
ใช
ซึ่งอาจ่จะยังแบบเขาเรียกนะยังไม่เท่พอ
ไม่หล่อพอ ถูกต้องค่ะ
นะครับ นอกจากนี้นะครับเปลี่ยนล้อแล้วนะครับนี่ทั้งสี่ล้อให้เลยนะเราก็ยังมีใส่
อืม
liner ให้นะครับ liner แท้
อ่าเป็นกระบะ liner ของแท้มิตซูนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคัน
อ่า ติดฟิล์มให้รอบคันนะครับ
ค่าดำเนินการจดทะเบียนก็ฟรี
โอ้โหกันสาดข้างก็จัดให้นะครับ
อืม อ๋อการสายห้างก็ครบ
รวมถึงยังข้างในนะครับเราได้มีการเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่เป็นจอ แอนดรอยด์ ให้แล้วนะครับ
อ๋อ ก็คือใช้เป็นจอ แอนดรอยด์ นะคะ แถมยังมีตัวกล้อง
หน้าและกล้องหลังด้วยนะ
อืมกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะคะ เข้าที่จอเลย แล้วก็กล้องส่องหลังก็ติดที่จอให้ทันทีเหมือนกันเมื่อเข้าเกียร์
มีกล้องมองหลัง โอ้โห นะครับก็คือเปลี่ยนให้แบบเขายังอันนี้คือเน้นใช้งานแบบตามของที่ลูกค้าต้องการเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่คัดเน้นๆกันเลยนะครับ
ก็คือเป็นแบบ บริหารเม็ดเงินลูกค้าอย่างคุ้มค่าที่สุดอ่าใช้เงินออกรถ
โอ้โหคุ้มสุดๆแล้ว
สบายๆ
ใช่ครับและแน่นอนนะครับเราก็จะเอาไปส่งให้ด้วยนะครับนี่
ใช่ ไปถึงระยองเลยนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเราก็เตรียมน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าให้ถึงที่เช่นกันค่ะ
อ่านะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอ ลูกค้าที่บ้านกันเลย
ไปกันเลยค่ะ